สวัสดียามเช้าค่ะ มาถึงที่ทำงานแล้วพร้อมแก้วกาแฟนะคะ มาดื่มกาแฟอีกแก้วเนาะก่อนที่จะขึ้นไป เปลี่ยนเสื้อผ้าวันนี้มาถึงเร็วนะคะ วันนี้เนาะยายจ๋าก็นั่งรถมาอ่านคอมเมนต์มาเรื่อยนะคะ จริงๆแล้วหลายๆเรื่องหลายๆเล่าที่ยายจ๋ามาเล่าสู่กันฟังเนาะมันเป็นอะไรที่เห็นได้ชัดว่าชีวิตเราเนี่ย อ่าเขาเรียกอะไรอะ หลายๆคนที่พูดคุยเนาะถ้าวางแผนนะคะถ้าวางแผนให้กับชีวิตหรือว่า คิดสักนิดในสิ่งที่เราเริ่มต้นเนี่ย ยายจ๋ามองว่าดีแก่ตัวเขาเลยนะคะแต่บางคนกลับยอมรับสถานภาพที่เป็นเหมือนพี่ที่เราคุยเมื่อวานนะคะอันนี้เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเศร้าเหมือนกันนะบางครั้งได้พูดได้คุยได้ให้กำลังใจพี่น้องเออเหมือนเราเก่งแต่รู้สึกก็มานั่งคิดตามเหมือนกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องปลงเนาะ ยายจ๋าก็ต้องยอมรับว่าแต่ละคนเขาก็เลือกในชีวิตของเขามันไม่มีอะไรที่เราจะไปช่วยได้ทุกอย่างเราก็ได้แค่พูดคุยให้เขาสบายใจในสิ่งที่เขาอยากคุยกับเราเท่านั้นนี่คือจุดสำคัญนะคะเป็นอ่าชีวิตใครชีวิตมันเนาะวันนี้ยายจ๋าก็เลยอยากบอกทุกๆคนว่าเราจะทำยังไงอะอ่าเราจะเติมพลังและกำลังใจให้กับตัวเองยังไงนะคะอ่าเราต้องยอมรับเนาะทุกคนต้องยอมรับในมุมมองอ่าที่ตัวเองเลือกบางครั้งนะคะมีทางออกแท้ๆ อ่าจากประสบการณ์ของคนอื่นแต่เราก็ไม่เลือกเองอันนี้เราก็ไม่ต้องไปคิดอ่าอะไรมากมายเลยยายจ๋าก็ได้ รู้สึกแย่เหมือนกันเพราะว่าครั้งสุดท้ายก่อนที่จะทำวิดีโอยายจ๋าก็พูดกับพี่เขาแรงนะคะแรงแบบในวิดีโอเลยตามนั้นเลยนะคะแต่แกก็โอเควันนี้ก็ได้คุยกับแก มันเป็นสิ่ง มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าไม่มีใครตัดสินไม่มีใครตัดสิน เราได้นะคะ นอกจากตัวเราเอง เราทำตัวเราเองนะเราให้เขาข่มขี่เองเออตั้งแต่แรก นี่คือสิ่งหนึ่งนะที่ออกปากและยอมรับนะคะแกก็ยอมรับมาเลยว่าเออ แล้วพอนานวันการเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้แล้ว เพราะอะไรทำไมถึงไม่ได้ยายจ๋ามองว่าเพราะความกลัวของตัวเองอะกลัวในการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ที่ตัวเขายายจ๋าว่ากลัวจะโดนทิ้งอืมกลัวหลายๆอย่างกลัวเปลี่ยนแปลงกลัวสิ่งที่เคยได้แล้วไม่ได้ มันก็เลยต้องเป็น อะไรที่ รู้สึกแย่นะคะแต่ถ้าเรามองอีกมุมมองหนึ่งเออชีวิตเราก็อยู่ได้แค่ตายเนาะอยู่ได้แค่ตายเออ สิ่งที่วันนี้คิดว่าดีแก่ตัวเองแล้วอืมก็โอเคนะ <laughs> ปงอ่ะเออ <laughs> ปงนะ มานั่งคำนวณนั่งคิดนะ ได้พูดได้คุยกับพี่หลายๆคนนี่มันก็ ทำให้เรารู้สึกว่า เออเนาะ อ่า มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าแต่ละคนจริงๆแล้ว แท้จริงแล้วอ่ะ กำลังใจหรือว่าไม่ว่าคำแนะนำหรือสิ่งไหนที่เรามาพูดมาคุย แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันออกได้นะ เออ มันออกได้นะ แต่ถ้าเขาไม่เลือกอ่ะ มันก็อยู่ตรงนั้นจริงๆอ่ะ เออ มันก็อยู่ตรงนั้นจริงๆนะ แท้จริงแล้วชีวิตเราเนี่ยมันมีทางออก มันมีทางออกนะคะ ออกตามแบบที่ อ่า เราควรเปลี่ยนแปลงวิธีทำของชีวิต แต่คนที่บอกตัวเองว่าฉันต้องอยู่ เพราะว่ามันเป็นจิตสั่งตัวเองแล้วพอใจในสิ่งมีนะคะ สิ่งที่ตัวเองได้นะคะ ถึงแม้จะเจ็บปวดความรู้สึกไม่กล้ายอมรับความจริงที่จะเจ็บปวดยิ่งกว่านี้ หรือว่าไม่กล้าดิ้นรนออกไป หรือว่าไม่เชื่อมั่นในตัวเอง อ่า การไม่เชื่อมั่นในตัวเองนี่แหละมันทำให้เราหลุดนะ หลุดโลกเลยนะ หลุดโลกคือหนึ่ง อ่า ปิดกั้นโอกาสของตัวเองทุกอย่าง ไม่กล้าที่จะเรียนรู้เพิ่มเติม ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะเราอยู่แค่ตรงนี้ อ่า จุดศูนย์กลาง นะ ที่เราคิดว่าดีแก่ตัวเอง แต่ถามย้อนเข้ามาความสุขก็ไม่ใช่ว่าจะมี แต่ว่าทุกข์แค่นี้มันก็ทุกข์หนักแล้ว กลัวถ้าก้าวออกไปกลัวไปเจอหนักกว่าเดิม อันนี้นะคะคือคนที่ ยอมรับสถานภาพแย่ๆของตัวเองเนาะ อันนี้ขอโทษขออภัยนะคะ มันเป็นความ คิดเพิ่มเติมเนาะ ในแนวคิดของยายจ๋าที่เอาเรื่องราวหลายๆท่านนะคะ ที่ที่เอามาพูดมาคุยมาเล่าต่อยอดสู่กันฟังเนาะ เพราะว่ายายจ๋าก็อยู่ในมุมมองที่ พูดคุยในมุมมองที่คนสู้ คนที่เป็นเจอปัญหาหนัก คนที่ไม่ได้รับอะไรเลย แต่ผลสุดท้ายเขาเลือกที่จะก้าวเลือกที่จะเดิน เขากลับเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดี แต่คนที่มองตัวเองว่าอยู่ดีเลิศเลอ แต่อยู่ในความทุกข์และทรมานในหัวใจ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ตัวเองเป็น อันเนี้ยแสนทรมานนะคะ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ เขาเลือก เขาตัดสินตัวเอง ว่าได้แค่นี้จริงๆเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้แค่พูดแค่คุยนะคะเนาะ วันนี้เราก็สรุปหลายๆเรื่องนะ ขอบคุณนะคะ คอมเมนต์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ แล้วก็ทุกๆข้อมูลที่เข้ามาเนาะ คอมเมนต์ดีๆ ยายจ๋าบอกพี่น้องทุกท่านเลยนะคะ ยายจ๋าขอปักหมุดไว้ให้พี่น้องได้อ่าน ได้พูดได้คุยนะคะ เหตุผล เพราะว่าบางครั้งยายจ๋าได้พูดคุยหลังบ้านกับพี่น้องทุกๆคนนะคะว่า อ่า เอฟ ซี เนาะ คอมเมนต์ดีๆ หรือคอมเมนต์ข้อมูลจริงจากประสบการณ์จริงใกล้เคียงกับวิดีโอที่ยายจ๋าพูดที่มาเขียนไว้เป็นคำยืนยันนะคะว่า เขาไม่ได้เจอคนเดียว เป็นคำยืนยันจากตัวหนังสือว่า เออ หลายสิ่งหลายอย่าง ทุกคนหลายคนเจอ ทำไมเขาผ่านไปได้ สิ่งเหล่านี้นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าเกิดว่า วิดีโอยายจ๋าพูดแนวไหน ถ้าเกิดว่าพี่น้องแก้ไขปัญหาในสิ่งแบบนี้ไปยังไง ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยเนาะ ฝากคอมเมนต์ไว้ให้พี่ๆน้องๆได้อ่านกันนะคะ บางครั้งยายจ๋าพูดคุยออกไป พี่น้องอาจจะไม่ได้ข้อมูลหรือว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่ยายจ๋าพูดก็ได้นะคะ อาอาจจะไปได้คอมเมนต์ดลใจหรือเป็นแรงแดผลักดันนะคะ แรงบันดาลใจจากคอมเมนต์ตัวหนังสือก็ได้นะคะ อันนี้เป็นจุดหนึ่งสำคัญมากๆ ยายจ๋าขอร้องเลยนะคะ พี่น้องทุกท่านจ๋าเนาะ ช่วยเติมนะคะ ช่วยเติม ช่วยเพิ่มข้อมูลเนาะ ในมุมที่เราเจอแล้วแก้ไขให้ได้ยังไง บางครั้งบางอย่างยายจ๋าก็แค่เอามาคิดและแนวคิดของยายจ๋า แต่ว่าตัวเองไม่ได้เจอประสบการณ์จริง เพียงแค่ได้อยู่กับพี่ๆเพื่อนๆที่มีปัญหาเท่านั้นก็เอามาบอกต่อในความรู้สึกของตัวเองและการเดิน สู้หรือว่าเดินหน้าเลือกชีวิตยังไงของเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่ยายจ๋าเริ่มต้นได้มียายจ๋าวันนี้ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ พลังและกำลังใจของยายจ๋าก็คือคอมเมนต์ของพี่น้องเนาะอืมคุณอ่าแล้วก็ทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะยายจ๋าขอบคุณจากใจขอขอบคุณอ่าที่เป็นพลังนะคะ ที่ให้ยายจ๋าต่อยอดในสิ่งนี้ บางครั้งหลายๆเรื่อง การพูดจาเรื่องของคนอื่นยายจ๋าก็ต้องควรระมัดระวังนะคะ เพราะว่าเราพูดคุยอยู่กับเพื่อนนะคะ เป็นคำอนุญาตก็จริงแต่เราก็ต้องอยู่ในคำนวณที่เราควรพูดเท่านั้น อยากบอกทุกคนว่า ชีวิตเรานะคะ ชีวิตเราอยู่เมืองนอกแสนเหงาใจ พลังและกำลังใจที่ได้จากเพื่อนเป็นสิ่งดีมากๆนะคะ เป็นสิ่งดีมากๆ หลายๆคนอาจจะบอกว่า หาเพื่อนดีไม่ได้อยู่คนเดียวดีกว่านะคะ แต่ถ้าเราคิดว่าเราได้มีเพื่อนได้พูดได้คุยได้ระบายออกไปเนาะ มันก็จะโล่งในหัวใจเรา การได้พูดได้คุยเนาะ เหมือนเราไปหาหมอนะคะ พูดออกมาทั้งหมดคือการระบาย เสร็จแล้วเราโล่ง แต่หลายๆคนเก็บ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 ผลสุดท้าย ผลสุดท้ายความรู้สึกแย่กลายเป็นโรคซึมเศร้ากลายเป็นโรคเหงากลายเป็นสารพัดที่จะเป็นในตัวเองนะคะ ยายจ๋าขอบอกทุกท่านเลยว่ารักตัวเองให้มาก นะ อย่าเก็บสิ่งเจ็บปวดไว้ในใจอ่าถึงแม้ใครว่าจะคิดร้ายหรือว่ายังไงอย่าอาย อย่างน้อยเราก็ได้ระบายนะ ระบายออกมาทิ้งมันออกมาเนาะ ทิ้งออกมานะคะ ทิ้งออกมาจากตัวเรา ในเรื่องแย่ๆ เราอาจจะได้แนวคิดหรือคำติจากคนที่ฟังอยู่หลายๆมุมมองอ่า อ่า คำติของเขามันอาจจะเป็นสิ่งดีที่ให้เราคิด เพื่อที่จะเปลี่ยนความคิดของเราก็ได้ หรือให้กระตุ้นความรู้สึกว่าเฮ้ย ดูถูกฉันเหรอไอ้ฉันต้องเปลี่ยนตัวเองให้ได้ นี่แหละคือจุดหนึ่งอย่าลืมว่าบางครั้งการพูดจาดีๆอาจจะช่วยเหลือเราไม่ได้เลย และการคุยกับเพื่อนที่จะให้เพื่อนสปอยเออออไปกับเรา แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงไปได้ยังไง เราก็ต้องคุยกับคนที่ อ่าความคิดต่าง นะ ความคิดต่างนะคะ เพราะเราก็จะได้เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราเป็น เราอาจจะรู้ว่าเฮ้อเนาะสิ่งนี้ฉันยังไม่เคยทำเลย อันเนี้ยคือสิ่งสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะบอกฉันพูดกับเธอแล้วสนุก ฉันพูดกับเธอแล้วฉันมีความสุขเพราะฉันได้พูดอ่าเธอไม่เคยขัดข้องหมองใจฉันเลย เธอไม่มีคำพูดที่ทำให้ฉันรู้สึกแย่ แต่นะคะ สิ่งเหล่านี้มันจะไม่ปลุกให้เราเปลี่ยนแปลงเลย อ่าเพราะฉะนั้น ขอบคุณทุกคำตำหนินะคะ ขอบคุณเพื่อนที่ติเตือนเหตุผล เพราะว่านั่นคือความคิดใหม่ที่เราไม่ได้คิดเราอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้นะคะอืมบันไดแห่งความสำเร็จหรือบันไดแห่งความเข้มแข็งอ่ะมันเป็นบันไดความเหยียบหยามนะคะคำดูถูกเนี่ยเป็นสิ่งดีมากๆสำหรับยายจ๋าถ้าเรามองอีกจริงนะคะ เหมือนการคิดลบ ถ้าเราพลิกผันนะคะจากการคิดลบมาเป็นบวกได้เนาะการคิดไม่ดีมาเป็นสิ่งที่ฉันจะต้องสู้ฉันจะต้องชนะกับสิ่งที่เธอพูดมามันจะเป็นพลังกระตุ้นหัวใจเราอย่างหนึ่งนะคะคิดดูให้ดี เนาะคิดดูให้ดีโกรธแล้วรู้สึกตื่นเต้นอ่ะ อ่ารู้สึกกระตุ้นว่าเราอยากสู้อยากทำอ่ะอยากชนะคนคนนี้มันอาจจะดีก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกสถานการณ์ที่เข้ามาเนาะอ่าขอบคุณทุกๆเรื่องนะคะทุกๆปัญหาทุกๆวิกฤตเป็นโอกาสเสมอแม้กระทั่งเจอปัญหาร้ายๆหรือการเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่ละครั้งมันอาจจะเป็นวิกฤตดีขึ้นกับในชีวิตเราก็ได้ถ้าเรามองให้เป็นเดินให้ถูกนะประสบการณ์ บทเรียนชีวิตล้มแล้วล้มอีกอันนั้นเป็นบทเรียนของเราที่เราจะต้องเอามาเปลี่ยนแปลงตัวเองว่าครั้งหน้าฉันจะไม่พลาดหรือถ้าคนไหนคิดแล้วเจ็บแล้วเจ็บอีกแล้วยังอยู่ในสภาพเดิมเราจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไงเราจะเดินหน้าได้ยังไงเราจะเป็นอีกคนนึงได้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนความรู้สึก ของเราเพื่อที่จะให้คุณค่าตัวเองนะคะเพื่อที่จะสร้างให้ตัวเองมีพลังหรือเก็บสิ่งไหนก็ได้อะที่มันรู้สึกจี๊ดแล้วสู้อะเออหามาให้เจอนะคะ <laughs> เนาะหามาให้เจอนะคะอืมโอเคคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงขอบคุณขอบคุณขอบคุณและก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังวิดีโอยายจ๋าเนาะ จากเบลเยียมอีแจ๋วปากแดงนะคะวันนี้ก็มาถึงที่ทำงานเดี๋ยวดื่มกาแฟก็ขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าทำงานแล้วค่ะสู้ๆนะคะ